คุณกรณ์จาติกวณิชนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้นะครับบอกว่า มาชวนคุยเรื่องปัญหาส่วนต่างดอกเบี้ยและวิธีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ นะ คุณกรณ์บอกว่าเหตุผลที่ดอกเบี้ยเงินกู้เราสูงมีหลากหลายข้อเท็จจริงคือธนาคารไทยมีสัดส่วนทุนเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงที่สูงเมื่อเทียบกับที่อื่นความหมายคือถึงแม้รายได้ธนาคารดูเหมือนสูงแต่อัตราการทำกำไรเมื่อเทียบกับทุนที่สูงของธนาคารไทยค่อนข้างต่ำพูดง่ายๆคือรายได้เยอะแต่กำไรน้อยแบบนี้ก็แย่กันทั้งผู้ใช้บริการและผู้ถือหุ้นธนาคารและแย่กับระบบเศรษฐกิจโดยรวม กฎหมายการยึดหลักประกันก็ไม่เอื้อต่อการสะสางการจัดการกับหนี้เสียได้อย่างรวดเร็วประเด็นนี้เป็นเหตุให้ลูกหนี้ดีต้องแบกรับภาระของลูกหนี้เสียด้วยอัตราเงินกู้ที่สูงเกินควร ฝ่ายกำกับให้ความสำคัญกับความมั่นคงของธนาคารสูงหลังเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ทัศนคติการปกป้องธนาคารจึงเป็นว่าทำหลักในการออกนโยบายแต่ความมั่นคงที่มีสูงก็มีต้นทุนนะครับถูกแล้วที่ฝ่ายการเมืองต้องหาวิธีการที่ลดภาระดอกเบี้ยของประชาชนซึ่งในบริบทของเมืองไทยที่ประชาชนจำนวนมากยังกู้เงินธนาคารไม่ได้จึงหมายถึงการเพิ่มโอกาสให้คนไทยสามารถกู้ยืมเงินในระบบธนาคารได้มากขึ้นด้วยความคิดของผมคือเรื่อง ที่ควรต้องทำพร้อมกันจึงมีหลายๆเรื่องนะครับคุณกรณ์บอกขอเสนอสี่เรื่อง นะหนึ่งเรื่องการปฏิรูประบบธนาคารให้เป็น Open Data Banking ความหมายหลักคือการปฏิวัติหลักการเพื่อให้กรรมสิทธิ์ข้อมูลเป็นของลูกค้า และลูกค้าสามารถอนุมัติให้ธนาคารอื่นๆทุกธนาคารสามารถเข้าถึงข้อมูลของตนที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่งได้เมื่อเข้าถึงข้อมูลได้ก็จะเกิดการแข่งขันทันที Open Data Banking เนี่ยจะเป็นระบบที่ทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นจริงระหว่างธนาคารและส่งผลมากกว่าการเพิ่มจำนวนธนาคารในระบบเดิม สอง แก้กฎหมายเครดิตบูโรเปลี่ยนระบบเครดิตบูโรเป็นเครดิตสกอร์ด้วยการเพิ่มข้อมูลที่ใช้ในการประเมินความน่าเชื่อถือของผู้ประสงค์จะกู้นำไปสู่การยกเลิกแบ็คลิสต์โดยพฤตินัย สาม เพิ่มการแข่งขันด้วยการเพิ่มผู้เล่นโดยเฉพาะผู้เล่นที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยลดต้นทุนให้บริการอย่างเช่น digital bank หรือที่แบงก์ชาติเรียกว่า Virtual Bank สี่ ทบทวนกลไกการบังคับ สัญญาการกู้ยืมเพื่อให้มีการสะสางหนี้เสียได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนแต่มีความสำคัญและคนไทยจะได้กู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงการแข่งขันเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องทุ่มเพิ่มทรัพยากรลงไปในการขยายระบบธนาคารมากเกินไป นะคือสิ่งที่คุณกรณ์เสนอนี่ก็เป็นไอเดียเป็นแนวความคิดซึ่ง เป้าหมายก็คือทำไงหนึ่งให้คนเข้าถึงเงินกู้มากขึ้นสองดอกเบี้ย ซึ่งเป็นต้นทุนทางการเงินของประชาชนต่ำลงแต่วิธีการเนี่ยมันไม่ได้อธิบายง่ายๆแบบที่คุณสิริกัญญาว่า นะคุณกรณ์เนี่ย คือคนมีความรู้กับคนที่ ไม่เข้าใจเนี่ยนะมันจะต่างเลยนะ คุณกรณ์ยกเรื่องเหตุผลอันหนึ่งนะที่ แบงก์ต่างๆเนี่ยมีต้นทุนสูงคือการไอ้การเขาเรียกอะไร สัดส่วนทุนเทียบกับสินทรัพย์ ต้องสูงเพราะเป็นกติกาของแบงก์ชาติเพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยเมื่อปี สี่สิบ ไอ้เรื่องแบบนี้คุณสิริกัญญาไม่ได้พูดถึงให้ประชาชนเข้าใจ คุณกรณ์อธิบายเข้าใจเพราะคุณกรณ์เคยเป็นรัฐมนตรีคลังมาก่อนจึงเข้าใจเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ